สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไปได้เกาลัดมาอย่างงามเลยค่ะ จะอบกินสักหน่อย เกาลัดที่ดีนะคะต้องใสเลื่อมเลยนะ แบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะอบกินค่ะ แพงเอาการอยู่นะคะ สะออนคนที่เขามีป่าให้เก็บเนาะที่เขาไปเก็บตามป่าตามอะไรเนาะ อันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้โลละ8 ยูโรค่ะ ที่เห็นทั้งหมดนี้8 ขีดค่ะ ไม่ถูกเลยเนาะ วิธีเช็คดูว่าเกาลัดยังดีหรือว่าเสียแล้วก็คือเรา ล้างน้ำค่ะใส่ลงไปในน้ำถ้าเขาจมนั่นคือยังดีอยู่แต่ถ้าเขาลอยขึ้นมานั่นก็คือเสียแล้วนะ อันนี้ยังดีอยู่ทุกเม็ดค่ะ เราจะนำเกาลัดไปต้มก่อน5 นาทีค่ะ ต้มแล้ว5 นาทีค่ะแล้วเอาไปช็อกน้ำเย็นเนาะ เสร็จแล้วมาผ่าค่ะ กากบาทเลยค่ะกากบาทแบบอุ้ยยังร้อนอยู่เลยค่ะ กากบาทแบบนี้ค่ะ กากบาทเลย ช็อกน้ำเย็นแล้วนะคะแต่ยังร้อนอยู่เลย ช็อกแป๊บเดียวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้อนร้อน เสร็จแล้วก็บั้งแบบนี้นะคะ ถ้าตรงนี้เขายาวก็ตัดออกก่อนก็ได้ค่ะมันอาจจะสะดวกเนาะที่จะ แต่อันนี้มันไม่ยาวมากก็เลย หั่นไปได้อย่างนี้หั่นอย่างนี้ไปได้เลยค่ะ กากบาท เสร็จแล้วค่ะเอาไปอบค่ะ อบไฟบนล่างค่ะ180 องศา20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แตกอ้าสวยมากเลย นี่ค่ะ เป็นยังไง <laughs> น่ากินไหม เดี๋ยวปอกดู โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ค่ะ ปอกก็ง่ายด้วยค่ะ เขาไม่ติดเนาะ ส่วนมากมันจะเนี่ยบางอันเขาจะมี ตรงนี้ค่ะ มันจะติดตรงนี้มาด้วยเนาะ ไม่กินไม่อร่อยเลยแหละ แต่อันนี้คือสวยมากค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ